สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะคะ มาพบกับน้องควานนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอัปเดตอาการของคุณตานะคะ หลังจากที่คุณหมอฉีดยาไปเมื่อวานนะคะ พอฉีดยาไปเมื่อวานคุณตาซึมแรงนะคะ จึงนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ คุณแม่คะ เผื่อคุณแม่ไม่ได้ดูเข้ามาดูไลฟ์สดเนาะ น้องควานก็เลยอัดเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ คุณแม่คะ ก็นำส่งโรงพยาบาลตอนนี้ถึงมือคุณหมอแล้วนะคะ ก็พอถึงโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็ได้ล้วงก้นนะคะ พบว่ามีก้อนขี้ช้างนิดเดียวนะคะ ก้อนเล็กนิดเดียวแต่ว่าสีดำนะคะ คุณหมอคะ โอ้ คุณหมอ ต้องขอโทษขออภัยนะคะคุณแม่คะ สีดำค่ะ คุณแม่คะ สีดำ คุณหมอก็เลยนำเลือดไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ พอตรวจเลือดอีกรอบหนึ่งพบว่าพ่อใหญ่ติดเชื้อเพิ่ม แล้วก็มีค่าไตนะคะ เนื่องจากพ่อใหญ่ไม่กินน้ำไม่ฉี่เลยนะคะ คุณหมอก็เลยได้นำน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือฉีดยาแก้เชื้อฆ่าเชื้อเข้าไปนะคะ ฆ่าเชื้อเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำเกลือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนแรกคุณหมอจะใส่ทั้งหมด 10 กระปุกนะคะ ตอนนี้ก็คุณหมอใส่ได้แค่ 6 กระปุกนะคะ คุณหมอก็บอกว่าให้พ่อใหญ่ได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็คุณหมอก็พักผ่อนนะคะ คุณหมอบอกว่าพรุ่งนี้จะมาดูอาการพ่อใหญ่ตอนเวลา 9 โมงนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูนะคะ มาดูพ่อใหญ่ตอน 9 โมงนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะคุณแม่คะ เริ่มกินหญ้านะคะ กินหญ้ากินสับปะรดหน่อย แต่คุณหมอบอกว่าค่อยๆให้กินนะคะ ส่วนหญ้าใบข้าวทานไม่ได้นะคะ กล้วยก็อย่าเพิ่งทานนะคะ คุณหมอให้ทานวันละหวีนะคะ กล้วยแล้วก็หญ้าใบข้าวห้ามเลยนะคะ ได้ทานแค่หญ้าเนเปียนะคะ ส่วนเนเปียให้ทานทีละ 3-4 ต้นนะคะ ไม่ให้ทานเยอะนะคะ กลัวท้องอืดอีกนะคะ ก็เลยกลัวแบบหนักกว่าเก่านะคะ ก็อย่างที่ทราบเนาะ พ่อใหญ่ปวดท้อง พอปวดท้องไปมานะคะ ก็ติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ตอนนี้ติดเชื้อเพิ่มนะคะ ก็เอาใจช่วยครอบครัวของพ่อใหญ่สีดอคำแสนด้วยนะคะ ตอนนี้เราเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในโครงการนะคะ ตอนนี้มาถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คืนแรกกับที่โรงพยาบาลนะคะ วันนี้เป็นคืนแรก แต่ว่าคุณตาป่วยมา 4 วันแล้วนะคะ อันนี้คือคืนแรกที่เข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะคะ เราเป็นช้างตกงาน เราเข้ารักษาในโครงการนะคะ เราจะเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องยานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพ่อใหญ่สีดอคำแสนด้วยนะคะ คุณแม่คะ ก็ตอนนี้ก็พ่อใหญ่ก็ถึงเวลาพักผ่อน เพิ่งใส่น้ำเกลือเสร็จนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็กำลังใส่น้ำเกลือเสร็จนะคะ 6 กระปุกเนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตอาการให้กับคุณตาใหม่นะคะ เผื่อแม่ๆจะเข้ามารับชมไลฟ์สดไม่ทันจึงทำเป็นคลิปนะคะ วันนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรับกระดิ่งจะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของพ่อใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้น้องควานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ